ผู้นำทุกท่านในห้องนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัว ชื่อศรีสาวรักษ์บริบูรณ์ ชื่อเล่นชื่อนัทผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจเรืออากาศตรี Pairat Janpum และโค้ชที่ดูแลก็คือเอ่อคุณยาและโค้ชต้อม เราก็ทำงานเป็นแม่บ้านอาชีพเดิม และก็พาร์ทไทม์กับ Unilever ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาแบ่งปันความรู้ในหนังสือ Step One ในบทที่ ยี่สิบห้า เขาบอกว่า ลูกทีมทำงานเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ทำ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงเรา มากระเด็ดต่อไปเนาะ ระยะเวลาที่เอ่อผู้เขียนหนังสือเขาบอกว่า ตลอดระยะเวลาที่กับผม เข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจเครือข่าย ผมพอจะสรุปได้ว่าสมาชิกที่ท่านแนะนำและสมัครเข้าสู่ธุรกิจนี้ จะมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลงมือทำธุรกิจ หากท่านโชคร้ายตัวเลขของท่านอาจต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำไป ผู้เขียนเขาบอกว่าผมไม่สามารถสรุปได้ว่าทำไมบุคคลที่สมัครเข้าสู่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการแนะนำ ให้สมาชิกทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อทุกคนจะได้ทำงานกันคนละเล็กคนละน้อย คนละน้อย เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่มหาศาล จะไม่ยอมทำงานเพียงแม้เพียงเล็กน้อย แต่พอจะนึกถึงสาเหตุได้หลายประการ การไม่ลงมือทำ การลงไม่ การไม่ลงมือทำงานของสมาชิกมีส่วนประกอบมากมาย เช่น ปัญหาส่วนตัวและปัญหาครอบครัว การไม่มีเงิน ไม่มีเวลา ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มีความรู้ ความ ผิดหวัง ความท้อ ท้อถอย และโรคระบาดคือ การกระโดดจากบริษัทหนึ่งไปอีกบริษัทหนึ่งด้วยความคิด ที่ว่าหญ้าอีกฟากหนึ่งของรั้วมักดูเขียวกว่าเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุใดตัวเลขทางสถิติของผมคือ มีคนเพียง สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลงมือทำงาน เราคงเคยได้ยินคำพูด ว่า ในองค์กรทั่วๆไป คน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำงานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณงานทั้งหมด เพราะฉะนั้น เราจะกังวลทำไมหากลูกทีมเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมือทำงาน ความจริงแล้วตัวเลขดังกล่าวเป็นการแสดงศักยภาพของระบบเครือข่าย นักธุรกิจเครือข่ายหลายคนกลายเป็นเศรษฐีนีโดยมีสถิติเดียวกัน องค์กรใหญ่ที่ประสบความสำเร็จได้ถูกสร้างขึ้นจากคน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ นักธุรกิจเครือข่ายมุ่งแสวงหาคน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดขึ้นในเครือข่าย ของเขา การที่ได้รู้สถิตินี้ทำให้นักธุรกิจเครือข่ายมีกำลังและแรงอันมโหฬารในการดำเนินธุรกิจ แล้วสมาชิกที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ สมาชิกอีก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเครือข่ายของท่านสามารถที่จะเป็นผู้บริโภคที่ดีอย่าง อย่างยั่งยืน ผมเพียงแต่หวังว่าเขานะ เขาเหล่านั้นสมัครสมาชิกเพราะมีความพึงพอใจและความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ บริษัทเครือข่ายที่มั่นคงจำเป็นต้องมีสินค้าที่มีคุณภาพเด่นชัดในราคาที่เหมาะสม นี้จะทำให้ผู้บริโภคทั่วไปกลับมาซื้อสินค้าซ้ำแล้วซ้ำอีก หากสมาชิกในเครือข่ายของท่านสมัครสมาชิกเพราะต้องการรายได้ เมื่อเขาไม่สามารถทำรายได้เขาก็จะไม่ซื้อสินค้า ฉะนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยตนเองและมีความเชื่อมั่นในตัวสินค้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หากท่านต้องการเครือข่ายที่มีทั้งผู้ดำเนินธุรกิจและผู้บริโภค การควานหาบุคคลจำพวก สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นส่วนหนึ่งในขั้นตอนการทำงาน การแนะนำคนเข้าสู่เครือข่ายเป็นเส้นเลือดธุรกิจของท่าน การรับสมัครใหม่เปิดโอกาสให้ท่านได้พบปะบุคคลจำพวก สิบเปอร์เซ็นต์ บุคคลประเภทนี้ไม่มีเครื่องแบบหรือตราอะไรที่ติดที่หน้าอก เพื่อที่จะทำให้เราทราบว่าเขาคือบุคคลจำพวก สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านอาจจะไม่เคยคิดว่าเขาจะทำธุรกิจด้วยซ้ำไป ขณะเดียวกันท่านอาจจะรับสมัครบุคคลที่เคยเป็นจำพวก สิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทอื่น แต่กลายเป็นเพียงผู้บริโภคในเครือข่ายของท่าน ฉะนั้นวิธีการก็คือทยอยรับสมัครใหม่ตลอดอายุงาน เพื่อโอกาสในการได้พบกับบุคคลจำพวก สิบเปอร์เซ็นต์ หากท่านไม่สามารถควานหาบุคคลประเภทนี้ ท่านกำลังก่อสร้างธุรกิจแต่เพียงลำพัง สิ่งที่น่าสนใจคือ ตัวท่านอา ตัวท่านเองอาจไม่ใช่ผู้ที่รับสมัครบุคคล สิบเปอร์เซ็นต์ หลายๆโอกาส บุคคล สิบเปอร์เซ็นต์ อาจได้รับการแนะนำจากลูกทีมของท่านที่ทำงานเพียงชั่วครั้งชั่วคราว เกิดความท้อแท้และเลิกดำเนินธุรกิจ แต่ทิ้งบุคคล สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ ทิ้งทิ้งบุคคล สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไว้ให้ท่านดูได้ทำงานด้วยต่อไป มีคำพูดในธุรกิจนี้ว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าท่านรู้จักใคร แต่ขึ้นอยู่กับบุคคลที่ผู้อื่นรู้จักที่สร้างธุรกิจเครือข่ายของท่าน ลักษณะของบุคคล สิบเปอร์เซ็นต์ บุคคลประเภทนี้มีแรงบันดาลใจในการทำงาน มีความมุ่งมั่น อดทนสูง มีความต้องการอย่างแรงกล้า คำถาม คำถามมาก มาก ถามคำถามมาก และมีจรรยาบรรณในการทำงานสูง ส่วนใหญ่จะสามารถดำเนินงานตามระบบที่ได้กำหนดไว้ และผมได้พบว่าบุคคลกลุ่มนี้ต้องการการสื่อสาร ต้องการข้อมูลล่าสุดของบริษัทตลอดเวลา การจะทำให้บุคคลประเภท สิบเปอร์เซ็นต์ ทำงาน โปรดสังเกตว่าผมไม่ได้ระบุว่าบุคคลเหล่านี้จะสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ด้วยตนเอง ฉะนั้นการแนะนำแนวทางอย่างเป็นระบบโดยเริ่มต้นตั้งแต่วันแรก จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง การดำเนินงานการให้เขามีความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของทีมงานเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุด พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังมีอีก ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหายากยิ่งกว่า กว่าเข็มหมุดในกองฟาง แต่มีอยู่ในสังคม มี แต่มีอยู่ในทุกๆสังคม พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้จะมีความสามารถในการก่อสร้างธุรกิจของตนเอง มีคุณสมบัติเพิ่มเติมจากพวก สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ความสามารถในการกำหนดเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้จะศึกษารายละเอียดของผลิตภัณฑ์และบริษัทหลายๆบริษัทก่อน ตัดสินใจสมัครสมาชิก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้มีความเป็นผู้นำตามธรรมชาติ รู้วิธีแนะนำและสร้างพลังใจแก่สมาชิกในเครือข่าย และวิธีการก่อสร้างเครือข่ายของตนเอง มีความมุ่งมั่นสูง เมื่อประสบกับปัญหาและอุปสรรค เขาจะรวบรวมสมาชิกและคิดหาวิธีการอื่น พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้มองโลกในแง่ดี ชอบที่จะอยู่กับผู้ ผู้คน มีพละกำลังเพิ่มขึ้นโดยการช่วยเหลือทีมงาน เพื่อพัฒนาการดำเนินธุรกิจของตนเอง พวกนี้จะพิถีพิถันในการคัดเลือกตัวบุคคลที่จะแนะนำเข้าสู่ธุรกิจ เขาจะเลือกคนที่เขาสามารถสื่อสารได้ด้วยดี และเลือกบุคคลที่จะสามารถสนับสนุนเขาได้ พวก สิบเปอร์เซ็นต์ อาจพัฒนาตนเองมาเป็นพวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่สำหรับพวกเรานักธุรกิจเครือข่าย เราฝันเราควานหาพวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ทุกลมหายใจ ขณะที่เรากำลังควานหา เราควรพัฒนาตนเองและพัฒนาลูกทีมให้เป็นพวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ การก่อสร้างองค์กรในการดำเนินธุรกิจเพื่อรายได้ที่มั่นคง นั้นเป็นขั้นตอนการทำงาน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการกระจายสินค้าตามธรรมชาติของมันเป็นธุรกิจระยะยาว ธุรกิจที่ยั่งยืนใช้เวลาในการสร้างตัว เรากำลังก่อสร้างธุรกิจไม่ใช่การหารายได้เสริมเป็นครั้งคราว ผมเคยเห็นแม่ทีมที่สามารถทำรายได้มากมายภายในระยะเวลาอันสั้น เครือข่ายและสมาชิกขยายตัวอย่างมโหฬาร รายได้และสมาชิกเหล่านี้ สลายตัวไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน เมื่อเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น แม่ทีมผู้นั้นก็จะย้ายบริษัท และพยายามทำให้เหตุการณ์เดิมเกิดขึ้นเป็นรอบที่สอง และในหลายๆกรณีก็สามารถทำได้ แต่สิ่งที่ผมห่วงคือเรื่องของรายได้และธุรกิจระยะยาว ธุรกิจเครือข่ายถูกก่อตั้งขึ้น ต่อธุรกิจเครือข่ายถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออำนวยให้สมาชิกสามารถสร้างธุรกิจของตนเองให้ให้ใหญ่โตและมั่นคง พอที่จะเกษียณ พอที่จะปลดเกษียณตนเอง แต่ยังคงมีรายรับที่มั่นคงไปอีกนาน ทุกคนฝันจะเกษียณตัวเองให้เร็วที่สุด ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีอายุถึง หกสิบ ปี แต่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อท่านอายุ สามสิบ ถึง สามสิบห้า ปี หรือ สี่สิบห้า ปีก็ได้ ศึกษาธุรกิจให้ดี ผมพบว่าสมาชิกเครือข่ายหลายๆคนมีความเข้าใจผิดคิดว่าธุรกิจนี้คือการเสี่ยงโชค คือวิธีการรวยข้ามคืนโดยตนเองไม่ต้องทำงานอยู่เฉยๆ แล้วจะได้เงิน ท่านกำลังซื้อลอตเตอรี่หรือกำลังลงแรงลงใจก่อตั้งธุรกิจของตัวท่านเอง ธุรกิจที่จะสามารถหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวเพื่อสร้าง เพื่อความมั่นคงทางฐานะการเงินระยะยาว บทที่ ยี่สิบห้า ก็จบลงแล้วค่ะ ขออนุญาตคืนไมค์กับห้องสู่โค้ชต้อมนะคะ
ขอบคุณครับพี่นัทขอบคุณมากครับขอบคุณมากชอบนะคำนี้ที่พี่โกพิมพ์มาแล้วก็พี่นัทสรุปมาให้เนาะเรื่องของว่าศึกษาธุรกิจนี้ดีๆนะครับอย่าคิดว่ามันเป็นเป็นการเสี่ยงโชคเนาะคือมันทำให้หลายๆคนที่เข้ามาที่แรกเอ่อหลายมันเนื่องจากหลายธุรกิจเขาก็ชวนกันแบบนี้เนาะคือเอ่อได้ยินไหมครับพี่พี่ยาได้ยินไหม
ขอบคุณค่ะ
ชัดเจนขึ้นไหมครับ
อ่าชัดขึ้นค่ะชัดขึ้น
อ๋อชัดขึ้นเนาะโอเคเอ่อคือหลายคนเข้ามาในธุรกิจนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรเป็นทางลัดใช่ไหมครับที่จริงมันก็ไม่ใช่ทางลัดสู่ความร่ำรวยเนาะมันเป็นทางด่วนครับทางด่วนคือมันทางด่วนต้องเสียตังค์เนาะทางด่วนต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันวิ่งได้เร็วกว่าแบบนี้ครับนั่นคือลองศึกษาธุรกิจนี้ดีๆนะว่าแก่นจริงๆคืออะไรแก่นจริงๆใช่การทำอย่างนี้ไหมทำอย่างนั้นไหมแบบนี้ครับซึ่งจะบอกในตรงนี้คือแก่นจริงๆคือการทวีค่าเนาะทำยังไงก็ได้ที่ Copy ตัวเองออกไปให้ได้มากที่สุดครับแทนที่จะมีหนึ่งนัดแบบนี้ครับก็เป็นสองนัดสามนัดสี่นัดสี่ ห้าพี่นัดเป็นสิบพี่นัดแบบนี้ครับแทนที่จะเป็นหนึ่งฝนแบบนี้ครับก็เป็นสิบฝนเป็นร้อยฝนแบบนี้ครับ Copy ตัวเองให้ได้มากที่สุดเนาะนี่คือแก่นหลักของธุรกิจเครือข่ายเลยนะครับเนาะที่ทำให้ได้รับ passive income ได้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับของพี่นัทเนาะแล้วก็พี่ยาเนาะวันนี้พร้อมแล้วที่จะเล่าให้พวกเราฟังเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าขายดีและประสบการณ์การใช้สินค้าขออนุญาตเชิญพี่ยานันนลินพิทักษ์ทาเลยครับ
ขอบคุณมากๆค่ะโค้ชต้อม ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวเนาะชื่อยานันนลินพิทักษ์ทา ผู้เปิดโอกาสเข้าสู่ธุรกิจก็คือเรืออากาศตรี Pairat Janpum โค้ชที่ดูแลก็คือโค้ชต้อมเนาะ วันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องของมากิพลัสเนาะ ทำไมถึงอยากจะมาเล่าเรื่องนี้เพราะว่า เราก็ คือเราก็มีประสบการณ์เองแล้วเราก็ได้กินกินเองอ่ะเราก็รู้เนาะว่ามันมันช่วยร่างกายเราได้ยังไงเนาะ ทีนี้ถามว่าเอ๊ะทำไมถึงพูดมากิพัดบ่อยๆอะไรเงี้ยทำไมถึงทั้งบริษัททั้ง ในส่วนของการเรียนรู้ ในส่วนของ ที่จะมาเล่าห้องแต่ละห้องที่เราเข้าไปเรียนเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของมากิพัดกันบ่อยๆเนาะจะย้ำกันบ่อยๆในในทุกตัวสินค้าเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทุกๆตัวสินค้าเนี่ยเขาเขาทำงานในในร่างกายของเราได้ดีเนาะเขาคือเราใช้แล้วเห็นผลน่ะ คือเอาง่ายๆว่าเราใช้แล้วมันเห็นผลจริงเนาะ ทีนี้ในส่วนของตัวมากิพัทเนี่ยเขาจะช่วยไปไปเสริมไปเสริมเรื่องเลือดของเราให้ให้เลือดของเราดีขึ้นเนาะให้ตับของเราดีแล้วก็ช่วยเสริมภูมิในร่างกายของเราให้มันดีขึ้นเนาะ เพราะว่า เราอะเวลาเราจะเลือกเลือกทานเสริมอาหารหรือว่า จะเลือกทาน อะไรที่มันเข้าไปในร่างกายของเราเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ ตัวมากีพัทเนี่ยก็เป็นเสริมอาหารอีกตัวหนึ่งที่ว่าดีมากๆคือคือเรากินเองใช้เองเรารู้สึกว่ามันดีมากอะ คือถ้าเรามีอาการเนาะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราเราก็เรามีอาการแบบบางคนก็แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็อาจจะเครียด บางคนก็อาจจะเป็นภูมิแพ้ หรือว่ามีมีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคตับโรคมะเร็งอะไร หรือว่าโรคเรื้อรังอื่นๆเนาะ แล้วก็จะเจอบ่อยด้วยนะ โรคเรื้อรังนี่พูดถึงโรคเรื้อรังเนี่ย จะเจอบ่อย เจอคำถามบ่อย จะเจอแบบโรคเบาหวานความดันไขมันพวกเนี้ย เจอเจอตลอดเนาะ หรือว่าจะนอนไม่หลับป่วยง่าย อันนี้เหมือนกัน อันนี้ของตัวเองนี่ก็มีช่วงนึงที่นอนไม่หลับ จะจะตื่นกลางดึกคืนละสองครั้ง เหนื่อยล้าอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเมื่อวาน <laughs> สองวันที่ผ่านมา เมื่อวานนี้แทบไม่ได้ทำงานเลยเนาะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำงานเลย แล้วก็ไปทำอีกทีตอนตอนสองทุ่ม สองทุ่มนี่คือเราก็เลือกที่จะไปไปส่งเบิร์ธเดย์ก่อนเนาะเมื่อวานนี้ ทีนี้อาการเหล่านี้เราอาจจะสังเกตลองสังเกตตัวเองดูได้เนาะว่าเราเรามีอาการอะไรหรือเปล่า หรือว่าเรา มันจะไม่ มันจะไม่ ไม่แสดงอาการเนาะ ถ้าแบบเราไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันจะแสดงอาการออกมา ถ้า ถ้าเลือดของเราหรือว่าถ้าตับของเราอ่ะ มันไม่ไหวเนาะ มันก็จะแสดงอาการเหล่านี้ แล้วถ้าเราเครียดแบบตอนนี้หลายๆคนอาจจะเครียดนะ กังวลเรื่องของสถานการณ์โควิดอะไรพวกเนี้ย บางทีไปดูข่าวบ้างอะไรบ้างก็คิดตามเข้าไปก็เครียดไปเนาะ ทำให้ร่างกายเกิดอนุมูลอิสระขึ้นมา ทีนี้อาการเหล่านี้มันก็จะเกิดจากหลายๆสาเหตุ ภาวะที่อนุมูลอิสระ สารพิษอนุมูลอิสระในร่างกายมากเกินไปเนี่ย ซึ่งจะส่งผลให้ร่างกายของเราอ่อนแอเนาะ แล้วก็ป่วยง่าย ไม่ว่าจะเป็นแบบกินของหวานหรือว่าอาหารแบบอาหารขยะ เราอาจจะว่ามันอร่อยนะ แต่เราบางคนเขาไม่ได้คำนึงถึงว่ามันจะส่งผลอะไรกับร่างกายของเราเนาะ มลภาวะอย่างนี้ก็ ก็เหมือนกัน เครียดนี่ก็คือภาวะหนึ่งที่ว่ามัน มันส่งผลให้อนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นนะ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่เงี้ย ขาดการออกกำลังกายนี้ อันนี้โดนเต็มๆเลย ขาดการออกกำลังกาย ไม่ค่อยออกกำลังกาย ส่วนใหญ่ก็จะทำงานอยู่หน้าคอม แล้วก็มันน้อยมากที่มันจะลุกออกไปออกกำลังกาย เรารู้สึกว่างานเราไม่เสร็จอะ แต่ถ้าจะให้ดีก็อยากแนะนำแบ่งเวลาเนาะ แบ่งเวลาไปออกกำลังกาย พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย คือสาเหตุเหล่านี้มันก่อให้เกิดอนุมูลอิสระได้หมด มันก็เกิดโรคต่างๆ โรคเรื้อรังต่างๆ มันก็เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ แต่หลายๆคนที่เขาไม่ได้เรียนรู้หรือว่าเขาไม่ได้ศึกษาเนี่ย เขาก็จะคิดว่ามัน มันเกิดแบบเป็นเองอะไรเงี้ย แต่เขาไม่ได้คิดถึงว่าเขาใช้ชีวิตแบบไหน ที่มันมันทำให้แบบ เพิ่มสาร อนุมูลอิสระในร่างกายของตัวเองเนาะทีนี้มากิพัทเนี่ยเขาก็จะไปช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระเนาะ ซึ่ง เขาจะช่วยแบบ เขาจะช่วยไปเพิ่มสาร antioxidant อะช่วยให้ให้ร่างกายของเราเนี่ยมันดีขึ้นเนาะ ให้ร่างกายของเรามันมีมี มีภูมิมากขึ้นเนาะแล้วเขาก็ คือเขาเป็นแบบยังไงอะห้าห้าประโยชน์ที่แบบสุดยอดมากๆเนาะในเครื่องดื่มของ มากิพัทเนี่ยเขาจะช่วยต้านอนุมูลอิสระให้เราเนี่ยนอนหลับดีขึ้นเนาะร่างกายสดชื่นมีพลังขึ้นแล้วก็ดูแลเซลล์ของเราได้ด้วยแล้วก็เสริมภูมิต้านทานอันนี้คือของตัวเองเนี่ยอยากจะเล่าว่าสองวันที่ผ่านมา เมื่อวานนี้โค้ชทักมาเราก็เราก็รู้นะเรารู้ว่าเอ๊ะเราไม่ได้ไม่ได้ทักไปหาโค้ชเลยเนี่ย ทีนี้ร่างกายของเรามันมัน มันเหมือนกับว่ามันล้ามันล้ามันปวดแขนเนาะ เมื่อเมื่อ <coughs> เมื่อช่วง <coughs> ขอไป เมื่อช่วงสองสามวันที่ผ่านมา มันเป็ดมันปวดประมาณได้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 อาทิตย์หนึ่งแล้วแหละแขนข้างขวา แขนข้างขวาเราเหมือนกับเรา ทำงานตลอดเวลาเราเรากดคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา มันใช้ตลอดเวลาเนาะเส้นเส้นระหว่าง นิ้วชี้อ่ะเราคลิกตลอดเวลาเราทำงานตลอดเวลาแล้วมันก็จะมาปวดตรงช่วง ปั้นปั้นปั้นกล้ามเนื้อที่อยู่ตรง ตรงก่อนจะถึงข้อศอกอ่ะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมัน มันเหมือนมัน มันจะเป็นไข้อ่ะ มันปวดแล้วมันเหมือนมันอักเสบอ่ะ ทีนี้สองวันที่ผ่านมาก็เลย เลยอัดมากิเข้าไปเช้าสองช็อตเย็นสองช็อตคือบอก บอกแฟนว่า คือมันปวดกลางคืนเวลานอนอ่ะมันมันยกแขนไม่ได้ แขนข้างขวาเนี่ยมันยกไม่ได้มันจะปวดแบบ เหมือนเราเหมือนร่างกายมันอักเสบแล้วมัน มันทำให้เราส่งผลให้เราเหมือนจะเป็นไข้อ่ะ ทีนี้ก็เลยเมื่อวานนี้ล้าเนาะร่างกายมันก็ล้ามากมันปวด ปวดเราก็เลยพักเราก็เลยไม่ไม่ทำงาน เราก็เลยไม่ทำงานเราก็เลยไม่เล่นคอมเมื่อวานเนี่ย แล้วก็กินมากิเช้าสองช็อตเย็นสองช็อต ทำให้เรารู้สึกอะไรทีเนี้ยพอเรากินไปแล้วเนี่ย พอเรานอนกลางคืนอ่ะ มันมันไม่ตื่นกลางดึกอ่ะมันหลับ แฟนก็บอกเออ มันหลับดีจริงๆนะมันหลับสนิทแบบมันไม่ไม่มันทำให้เราตื่นเช้ามา มันไม่เหนื่อยอ่ะหลายคนนึกว่ามันจะมันจะเกี่ยวเหรออะไรเงี้ยแต่มันจริงๆนะก่อนหน้าเนี้ย คือเราตื่นกลางดึก ตื่นเข้าห้องน้ำตื่นกลางดึกพอตื่นสังเกตนะถ้าใครตื่นตตอนกลางคืนนะตอนเช้าอ่ะ มันจะรู้สึกเหนื่อยมันจะไม่ ไม่ไม่อยากลุกอ่ะมันจะไม่กระชุ่มกระชวยอ่ะแต่พอเราหลับสนิททั้งคืนอ่ะ มันเหมือนกับเรานอนขาดช่วงอ่ะพอเราหลับปุ๊บ เราตื่นอ่ะมันขาดช่วงแล้วแล้วเราไปกลับไปนอนอีกรอบนึงอ่ะมันไม่เหมือนกันนะ ถ้าแต่ถ้าเราหลับสนิทยันเช้าเลยเนี่ย ตื่นมาเนี่ยมันจะคนละอารมณ์เลยนะ ทีนี้เราก็อาจไปเช้าสองเย็นสอง พอวันนี้ดีขึ้นแต่เราก็ทานยาแก้อักเสบนะเพราะว่ามากิพัทเนี่ยเขาก็จะช่วยเสริมเนาะเขาจะช่วยเสริมให้ร่างกายเราดีขึ้นเลือดเราโปขึ้นเลือดเราดีขึ้นเงี้ยมันก็จะไปช่วยให้ยาที่เรากินเข้าไปอะทำงานได้ดีขึ้นทำงานได้รวดเร็วขึ้น แล้วตัวเราก็กินคู่กับเหมือนกับว่าเราก็กินยาแก้อักเสบไปด้วยอย่างเงี้ย ทำให้วันนี้มันเบาลงเบาลงแล้วเราก็รู้สึกว่าร่างกายของเรา เวลาเราจะเป็นไข้มันจะลุมๆใช่ไหมในในตัวของเราอ่ะมันเหมือนกับมันร้อนวูบวาบวูบวาบตอนนี้ก็คือวันนี้ก็คือดีขึ้นแล้วไม่ไม่รู้สึกไม่รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้ละแล้วก็แขนนี่ก็เบาลง เรารู้สึกว่าแขนเราเบาลงทีนี้เราก็ กินเช้าสองเย็นสองจนจนจนกว่ามันจะหายเนาะแต่ถามว่าอยากกินยาไหมไม่อยากกินนะเพราะว่ายาก็คือยาเนาะยาก็คือยาปฏิชีวนะนั่นแหละมันก็ไม่ได้ช่วยช่วยเสริมอะไรมากมายแต่เขาจะไปช่วยลดการอักเสบอะไรพวกนี้แต่เราก็ให้ทานมากิเสริมเข้าไปเนาะอันนี้ มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามันมันใกล้ตัวเนาะเราสามารถออกไปแบ่งปันได้ถ้าเราแต่เราก็คงไม่อยากจะมีแบบประสบการณ์เรื่องแบบนี้กับตัวเองเนาะเพราะว่าเวลามันเป็นทีนึงเนี่ย มันทรมานนะรอบนั้นเป็นเป็นหนักเป็นหนักแบบลุกไม่ได้สามวันเลยนะ แต่ว่าเราก็มีตัวมากิช่วยเนาะมันก็ทำให้ร่างกายเรา ฟื้นตัวเร็วขึ้นอ่ะเขาก็ไม่ใช่ยาเนาะแต่เขาไปช่วยในเรื่องของ ให้ร่างกายของเรามันมันดีให้เลือดมันดีแล้วร่างกายมันก็ทำงานได้ดีขึ้นให้มัน ฟื้นตัวฟื้นตัวจากการเจ็บป่วยได้เร็วขึ้นเนาะหลายๆคน บางคน หลายๆเคสที่เราศึกษามาเนาะบางคนเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยเขาก็ จะทานเสริมอาหารพวกนี้แหละเพื่อช่วยให้การทำคีโมเนี่ยได้ดีขึ้นดีไม่ดีแบบจากทำยี่สิบก็ลดเหลือ สิบห้าอะไรเงี้ยมันมันช่วยให้ร่างกายของเราดีขึ้นจริงๆเนาะปรับตัวแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระได้จริงๆของตัวมากิพัท เพราะว่าเขามีค่าการต้านอนุมูลอิสระค่าออแลกเนี่ยสูงถึง สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า หน่วยเนาะต่อขวดเนาะ ทีนี้ก็อยากจะจะแนะนำแล้วก็เราสามารถออกไปแบ่งปัน ให้กับผู้คนได้เนาะเพราะว่ามันกินช็อตนึงเนี่ย ถ้าเทียบมะนาวก็สองร้อยห้าสิบผลอันนี้เรากินไม่ได้แน่นอน กล้วยอ่ะสี่สิบผล อันนี้เรากินได้เต็มที่น่าจะสองลูกนะ มะเขือเทศอย่างเงี้ย หนึ่งจุดห้า กิโล ใครจะไปกินได้ หนึ่งจุดห้า กิโลใช่ไหมล่ะ เรากินลูกนึงเราก็กิน ไม่ขนาดใส่ส้มตำยังไม่กินเลยนะ <laughs> ขนาดใส่ส้มตำเขาบอกกินมะเขือเทศแล้วผิวดีเนาะ ขนาดใส่ส้มตำเราก็ยังกินน้อยมากอะที่เราจะกินถ้าเราคิดถึงว่า เอกินมะเขือเทศแล้วผิวดีบางครั้งก็กินบ้างชิ้นสองชิ้น แต่ว่าก็ไม่ได้คิดจะกินแบบเยอะๆอะไรเงี้ย มันกินไม่ได้หรอก สู้กินมากี่พัดดีกว่าเนาะ แล้วก็ก็มีอีกอีกคนนึงเนาะ อีกเคสนึงก็คือเขาเล่าให้ฟัง อันนี้ก็เป็นเคสที่เขาใช้สินค้า แต่เขายังไม่ทันได้ลงมือทำธุรกิจเนาะ ก็คือเขาเป็นเขาเป็นไทรอยด์ แล้วเขาบอกว่ากินแล้วอ่ะ คือกินมากี่อ่ะดีมากๆ เขาเขาบอกว่าเวลามีโปรอะไรก็ส่งให้เขาเนาะ เขากินแล้วไทรอยด์เขายุบอ่ะ ไทรอยด์เขายุบ แล้วเขาก็บอกอีกด้วยว่า ผิวอ่ะ คือผิวมันดีมาก ผิวมันเปลี่ยน ผิวมันดีมาก อันนี้เป็น เป็น คือเขาบอกเล่าให้เราฟังเนาะ เราก็ดีใจแบบ โอ้ยดีใจมากเลยแบบว่าไทรอยด์ก็ยุบ แล้วผิวเขาจะช่วยผิวของเราดีด้วย อันนี้ก็เหมือนที่เขาบอกเนาะ กินมะเขือเทศอ่ะ ผิวดีเนาะ แต่มากีอ่ะ มันได้ทุกส่วนจริงๆนะ ในเรื่องของการให้ร่างกายเราฟื้นตัวเร็วขึ้นจากการเจ็บป่วยเนาะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณของเราดีขึ้นจริงๆ เพราะว่าเลือดของเรามันสะอาดเนาะ ร่างกายของเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประกอบไปด้วยเลือด มันก็ทำให้ส่งผลต่างๆ จากข้างในอ่ะมันดีแล้วมันก็ส่งผลออกมาจากข้างนอก ส่งผลออกมาข้างนอกอีกเนาะ อันนี้ก็แนะนำให้ทานเนาะ แนะนำให้ทาน แนะนำให้ไปแบ่งปันเนาะ เขาจะช่วยหลายๆเรื่อง ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตับเรื่องเลือดของเราเนี่ย ดีหมด เรื่องเลือด ค่าตับเลือด เลือดก็ดีขึ้นเนาะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใน ในสามเดือนอย่างเงี้ย มัน มันว้าวเนาะ ก็คือไปแบ่งปันอ่ะ ให้เราแบ่งปัน ให้เรากินแล้วก็ใช้ ให้เห็นว่าสินค้าตัวเนี้ย มันช่วย มันช่วยให้เราดียังไง แล้วเราก็ไปแบ่งปันจากประสบการณ์ของเรา จากประสบการณ์ของคนรอบข้างญาติๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็ช่วยคนได้ด้วยเนาะ ช่วยคนให้เขามีสุขภาพที่ดีมากขึ้นได้ด้วยเนาะ เราอาจจะฟังกันซ้ำๆซ้ำๆ เป็นเรื่องที่ดีเนาะ อยากให้ฟังแล้วก็อยากให้เข้าไปเรียนรู้ แล้วก็ซื้อมาดูแลตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปแนะนำคนอื่นเนาะ อันนี้มันเห็นผลจริงจากตัวเองก็อยากจะเล่าเหมือนกับเล่าแล้วเล่าอีก เล่าแล้วเล่าอีก แต่ว่ามันก็จะมีหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปเนาะ จากร่างกายของเราเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โค้ชต้อมที่จะแบ่งปันเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ